เห็นไหม
สองร้อย
ไงอะไรอ่ะ
ดวงด้วย
ดูตังค์มันโต๊ะดิ
เราหายไปแค่นั้นแหละ
เด้ง
เดี๋ยวกูดูให้
มาดิ มาดิ
ลงมาบอกให้แล้ว
ระเบิด
เอามันไม่ลงเลยวะ
โอ้โหเหี้ย
เบิ้ลกัน
โอ้ สุดยอด
พูดไหม
ผมไม่พูดกันกับผมแล้วเฮีย ไม่มีใครพูดกับผมแล้ว
เจ็ดร้อยวิวเนี่ย เหี้ยไอ้สัส ทำอะไรติดตรงนั้น
เหี้ย
เลย
แม่งเล่นเล่นของแน่เลยฮะ
มันอยู่ดี
อยู่ดีตลอดจริงเล่นของแน่เลยหมอเนี่ย วิ่งจ่อเลย
เอาไว้
โอ้โหแม่งดีกว่าที่คิด
ลูกแม่งอยู่แม่งหัวโต๊ะในโต๊ะข้างล่าง
เป็นไงบ้าง
โดนดิ
ยิ้ม
แม่ง
โทษยิ้มนี่ตายกันแถว เรียบร้อยโดนอีกแล้ว
ตามอย่างนี้
โอ้
เอาลงมาเลย
เมื่อวานแม่งพักไม่ทันเลย
เหมือนกูเลยวันนี้กูปักอย่างแรกปั๊บปั๊บเลย
เปล่าเปล่าทัชชี่
ตั้นทำไมล่ะ ทำอะไรเขาไม่ได้
เมื่อวานแทงอะไรก็ดีเลยคนทานทัชชี่ เราบอกคนแทงยี่อะไรก็จ่อ
หลังนก
แต่เรื่องกระจกจริงโอ้
เฮ้ยเฮียลูกนี้ดิ โอ้ ตาย ตาไม่มองเลย
นี่ก็จ่อเลยไม่ลง
เหมือนกันแล้ว
โอ้โหบทบุรีจะมีเยอะก็เป็นหมด ดีแล้วเอาการเป็นด้วย
เชื่อกับพี่
ตรงนี้มันฮอตนะ
กินอยู่คนเดียว
ไอ้ให้เอาน้ำไอ้หินเทินเข้าที่แล้วจัด
เก้าร้อย
อ้าว โดน
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปดิอย่าไปดิ
พีท ให้นะดีแล้ว
แรงกันแรง
อย่างนี้
จ้าจ้าจ้า
คือมันตอบเรียกวันนี้เราส่งกันเรียนเราไม่ได้แล้ว
ได้ครับแบบ
เรา
เดี๋ยวตอน
พันแรกไปแล้ว
เราต้องบอกผมนะไปล่วงหน้าได้เลย เก็บหมด ไม่ใช่ตรงนี้หาย เตะไปเก็บเตะไปเก็บตอนแรกเห็นเรียบอ่ะ
มีของ คนมีของ
เราไม่ได้เราไม่เป็นไรก็คือเราได้ไปคืน
แม่
อยู่ล้มของเลยนะ
ดูเด็กกันดีกันเป็นไง
มาเลย
ฮะ
หรือมึง
ใช่เมื่อวานยอมรับมึง มีไว้เป็นเท่าไหร่วะวันนี้
สิ
ฮะ เสีย
ใช่ของเสีย
มีไว้มากดตังค์เกิน
ไว้ไม่ได้ไว้ไงไม่เห็นได้
กูเดินมากดตู้ข้างบ้านกูนี่ ตู้สี่แยกก็มี
แต่โยนเหรอ
ลำลำ โอ้โหเป็นไงเนี่ย บังถึงไหนวะ แขกเลยเนี่ย
แบบเละ
ดูดิตัวเอาไปเก็บอีก
ฮัลโหลหาเลย
นึก นึกได้ใจแล้ว
ไม่ยาก
ไม่เก่งกว่า
เฮ้ยลงมาดิ
บ้องเหรอ
ดูดิ
ดูเลยครับ
เดี๋ยวเสียงอะไรจะดูดูดิโอ้ยอะไรไง
แก่ดอก
หลุดมือ ผมขวัญอะไรไม่กล้าปล่อย
เนี่ยให้ผมดูทำไมเนี่ย เอเดีย
ผมจนไม่ไหววะแม่งวะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
การคุณกูว่า ไปคุณกูว่า เอามาพันหนึ่งกูเสียอยู่
ดีก็เตะดี
พูดอย่างนี้ใครกล้าพูด
การตั้งวงเลย
เฮ้ย
โอ้โห เฮีย
เฮ้ยตามซื้อเหล้า
สุดยอด
เฮ้ย
ตังค์ซื้อเหล้าสิดิ
เร็วสามร้อยมาที่เลือกวอกเองสิบเก้าบาท
เมื่อคืนไม่ได้กินเลย เมื่อคืนที่บอกว่าออกสามร้อยอยู่ไหน
เนี่ย มีตังค์ซื้อเหล้าเลยเนี่ย
เนี่ยตักเอาไว้มึงกินสามพันเลยนะ
อ่า อ่ะ
ก็ตังค์ซื้อเหล้าหน่อย
ตัวสามร้อย
สามร้อย เออจบ
ไหนมึงเสียแล้ว
ตังค์หกร้อยเป็นสี่มั้ยตังค์
เรา
ได้
สองคม
ไหนเขาบอกเสียไอ้ที่อะไรให้กูหุ้น
ได้
หกร้อยหกร้อยสามสิบแปดบาท
อ่ะ
เดี๋ยวได้สี่ร้อยละ
อ่ะเร็วไว
สี่มาร้อยห้าร้อย
อย่าช้า
มึงออกร้อยสิบแปดบาท
กูนะ
ถูกต้อง
เออโอเคป่ะสองกลม
เกี่ยวแขนของกูอีก
สองกลมอ่ะ
วันนั้นพี่อ้อยวันนั้นพี่อ้อย
ก่อนเรื่องมาไม่ได้กลับก่อน
วันนั้นพี่ร้อย สอง สาม
เฮ้ยร้อยสามสิบแปดนี่ว่า
โอ้โหเว้ย
ร้อยสิบเก้า ไปสามร้อยสิบเก้าคนนึงอ่ะ
ก็หกร้อยสามสิบแปดบาทอ่ะ เห็นมีเอามาร้อยด้วย
กำลังลงพี่อย่าพึ่งดิลมไม่ดีนะอย่าไปยุ่งเขานะ
ไอ้เหี้ย
ลมไม่ดีนะ
โอ้โหแข่งไม่ลงเลย
ที่ตายบอกอย่ายุ่ง
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องออกแล้ว
ขอโทษขอโทษ
กินฟรีดิกินฟรี
ไอ้ค่ากองไอ้ค่านั้นเท่าไหร่
ก็กูขอโทษเว้ย
ร้อยนึง ไอ้กูออกกูออกแทนเพิ่มเอง
โอเค
กูเสียค่ากองหนึ่งร้อย
อย่านะลมเสียนะ
ไปไปไปรีบไป
เขาบอกเขาบอกค่าล้างแทนนะค่ากองรูดกันนะ
รีบไปเลยรีบไปรีบไปเลยรีบไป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 
โอเคป่ะ เนี่ย ค่ากองรูดกันผมเอาให้ร้อยนึง
รีบไปรีบไป
โซดาก็หมด
หนี
มาแล้วเหลือสามขวด
มาแล้ว
เออค่าโซดาสองร้อย ขอแล้วไม่ต้องแดกอะไรเนี่ย
กินไปสามสี่พันมาค่าโซดาอีก
ไปหุ้นบ้าห้าร้อย
เฮ้ยแย่แล้ววะ
หุ้นมาห้าร้อย
ไม่ทันแล้วกูแดงมาเป็นพันแล้ว ไปที่
โอ้โหเดี๋ยวที่คุณดูบุหรี่ก่อน แหมอย่างเงี้ยเที่ยวเข็นจัง
ลงตังได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
ก่อไฟแล้วยุงนี่มั้งไอ้เหี้ย
แล้วเข้าหนองบางไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เข้าเลย
เอา
เกียร์แล้วโทรชวนยี่ยี่ยี่อยู่นะ
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ทีเดียวพรุ่งนี้คันมากี่โมงหกโมงครึ่งอะ
แปดโมงเขาไป